สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้มีข่าวข่าวด่วนข่าวดังมาว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะมีคำสั่งเด้ง พลตำรวจตรีคนหนึ่งในภาคสองหมายถึงภาคตะวันออก แถวแปดริ้วชลบุรีระยองจันทร์ตราด เขาบอกว่าคนคนนี้นายพลคนนี้นะไปสับเปลี่ยนตัวผู้ต้องหา นะครับนะ เอาเอาเอาคนที่ไม่ได้กระทำความผิด มาออกนอกหน้าเป็นผู้ต้องหารับผิดแทนผู้ต้องหาตัวจริง เราเห็นบอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องบ่อนการพนันคนจีนสีเทา ยาเสพติด แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ก็ดีใจมากนะครับที่มีข่าวแบบนี้ออกมาว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการกวาดล้างดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวกับคนจีนสีเทาบ่อนการพนันยาเสพติด แก๊งเงินกู้แก๊ง คอลเซ็นเตอร์มีข่าวแบบนี้ดีมากครับขอให้เป็นความจริงครับสาธุ นะถ้าเป็นระดับนายพลแล้วสับเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาก็ติดคุกครับ มาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับ นะปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต จำคุกสูงสุดก็สิบปี นอกจากนี้ก็โดนข้อหามาตราสองร้อยช่วยเหลือผู้กระทำความผิดจำคุกเจ็ดปี นะส่วนใครที่มารับสมอ้าง นะครับเป็นผู้ต้องหาก็จำคุกสองปี นะมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะเขาเรียกว่าแจ้งความเท็จ เกี่ยวกับความผิดทางอาญาให้ผิดไปจากความจริงข้อหานี้นะครับ นะเขาเรียกว่าแจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาให้ผิดไปจากความจริง คือความจริงนะคุณไม่ได้เป็นผู้ต้องหาละแต่คุณดัน นะเสนอหน้ามานะครับเป็นผู้ต้องหาคุณก็ติดคุกสองปีสบายไป นะส่วนผู้ต้องหาตัวจริงก็พยานหลักฐานไปถึง ก็เดี๋ยวก็โดนแจ้งข้อหาก็ติดคุกครับ คดีแบบนี้ศาลก็ลงโทษสถานหนักเพราะถือว่าเป็นการขัดขวางกระบวนการยุติธรรม จุกรูจุกรูติดตามเพจทนายคลายทุกข์แล้วคุณจะฉลาดแล้วคุณจะไม่ทำชั่วทำเลว นะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตำรวจนะครับ นะเราปฏิญาณตนแล้วครับ เราจะเป็นตำรวจของประชาชนเราจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เราอย่าไปทำอะไรที่สกปรกถ้าผู้บังคับบัญชาบังคับให้เราทำเราก็อัดเสียงอัดคลิปไว้ แอบอัดคลิปไว้ นะแล้วส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมประจานผ่านสื่อให้ว่ามีตำรวจโจร ผู้บังคับบัญชาโจรอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ก็ยินดีนะครับ ที่จะดูแลตำรวจดีๆทุกคนนะส่วนตำรวจชั่วเลวก็พร้อมเป็นกระบอกเสียงในการ นะประจานกระทืบซ้ำจุกรูดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยหยีหิ้วหยีหิ้ว